สวัสดีครับ วันนี้มาดูเหรียญหลวงพ่อทองเบิ้มนะครับ วัดวังยาว เป็นเหรียญออกปี 2537 นะครับ รุ่นรวยลูกเดียว องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับ นี่ครับ เผื่อพี่ๆท่านใดมีนะครับ ยินดีรับเช่าเลยครับ ส่งรูปมาดูได้เลยครับ เนื้อเงินส่วนใหญ่แล้วจะต่อโค้ดทางด้านซ้ายมือนะครับ นี่ หรือขวามือหลวงพ่อนะครับ ซ้ายมือเรา นี่ครับ แกะได้สวยคมชัดมากครับรุ่นนี้ นี่ครับ ลักษณะตัวตัดของเนื้อเงินนะครับ นี่ครับ เป็นตัดฉีกขาดนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ตัดไม่เต็มใบมีดนะครับ ตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาด เผื่อพี่ๆทางบ้านมีนะครับ ส่งรูปมาหาเราได้เลยนะครับ เบอร์ 0847689310 นะครับ โทรมาสอบถามเบื้องต้นก่อนก็ได้นะครับ นี่ ส่วนใหญ่พระปี 3 กว่า นี่ครับ หูห่วงจะรีดนะครับ นี่ เป็นรอยขีดๆ นี่ องค์นี้พระสวยผิวเดิมๆ มีแบบนี้ยินดีรับเช่านะครับ ลองส่งมาดูก่อนได้นะครับ หรือพระเครื่องทุกชนิดนะครับ มีอยู่ตามที่บ้านเราครับ ตามหิ้ง เก็บไว้ก็ถ้าต้องการเปลี่ยนเป็นเงินสดครับ เรายินดีเลยนะครับ ส่งมาดูได้เลยนะฮะ นี่ครับ ดูความลึกของตาครับ นี่ครับ ใบหน้านะครับ แกะได้สวยมากครับรุ่นนี้ โอเคครับ มียินดีรับเช่านะครับ ส่งรูปมาดูได้เลยครับ ขอบคุณครับ